สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Dog Adventure เกือบจะพูดว่า Dog Awake แล้ว <laughs> มันติดปากนะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VIP นะ ก็วันนี้เราจะมา อัปเดตล่าสุดกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ อ๋อนู่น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 โอเคนะครับผลปีศาจที่ผมใช้นะครับก็คือผลแมกมานะ นี่นะครับ ก็ ส่วนอาวุธนะครับก็เป็นกระบองเอเนลแต่กลายเป็น dog กระบอง dog แทนนะกระบองหมา โอเค แล้วก็มีมินิสึนามิให้เราด้วยนะ โอเคครับก็ อัปเดตใหม่ล่าสุดก็จะอยู่ที่เกาะนี้นะครับเกาะนี่อันนี้คือเกาะเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ข้างๆกับเกาะเริ่มต้นเลยอยู่ตรงนี้ ผลแมกมาบินได้นะ แล้วก็จะมาให้ดูผลปีศาจผลใหม่ล่าสุดด้วยนะที่อัปเดตมานะ นั่นก็คือผลสั่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ก่อนจะให้ดูก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการหา 2 อันนี้นะครับก็คือหมวก แสงมันจ้าเสียเหลือเกินเมื่อกี้นี้ก็คือหมวกอันนี้นะครับกับเจ้ากระบองนี่นะครับ วิธีหาง่ายๆเลยนะ ผมปิดเสียงเกมเอาไว้นะเดี๋ยวโอเค ผมเปิดเสียงเกมเรียบร้อยแล้ว ก็ว่าอยู่ก่อนหน้านั้นทำไมลงคลิปไปแล้วไม่มีเสียงเกม ปิดเสียงเอาไว้โอเคนี่ ประมาณนี้เสียง skill เอ้าแม็กมาไม่มีเสียงอะ ผลแม็กมาก็เหมือนกับผลไฟตื่นนั่นแหละนะครับ ก็ความแรงของ skill ก็พอๆกันเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับก็อยู่นี่ อาวุธใหม่นะครับกระบองกับ หมวกนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเจ้าหมวกกับกระบองนี่ drop ง่ายมากนะ ประมาณ 2-3 ตัวก็ drop แล้วนะ เปอร์เซ็นต์การ drop นะครับกระบองนี่อยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ ส่วนหมวกก็ 30 นะครับ 30% อัตราการ drop นะ โอเคมา อันนี้คือจุด awake อีกผลหนึ่งนะ เป็นผลAmong Us นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ผล Among Us Awake ส่วนผมก็ไม่ขอไม่ awake แล้วกันนะ เพราะว่า gem ไม่พอขี้เกียจไปนั่งฟาร์ม gem นะ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือจุดผล ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือผลนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผลสั่นนะครับ สั่นเลยมือสั่นเลยเมื่อการสุ่มหนึ่งทีนะเพราะใช้250,000แล้วนะ สั่นเลยเพราะฟาร์มนาน โอเค อันนี้คือผล Among Us นั่นเองนะครับ เก็บเอาไว้แล้วนะ ว่างๆเดี๋ยวค่อยมา awake รีวิวให้ดูแล้วกันนะวันไหนสักวันหนึ่งแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินผล ก่อนจะกินเราต้องไปรีผลก่อน เราจะมาดูกันว่า skill ดีแค่ไหนนะ skill มันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค รีผล ทุกครั้งที่จะกินต้องรีผลทุกครั้งเลยนะ ผล นี่ผลเนี่ย นี่นะ กินเข้าไปเลยแล้วก็ล้มตึงลงไปเลย โอเคเรียบร้อย กินไปแล้วผล Quake Power skill เป็นอะไรมั่ง skill 1โอ้ โอ้ย ต้องขออนุญาตนะครับ <laughs> พอดีว่า เนี่ยต้องไอสักนิดนึง กด C คือบินนะ โอ้ เป็นการขี่คลื่นนะ โอ้เร็วด้วยนะ เร็วพอๆผลแมกมาเลยนะ เร็วเร็วด้วย ขี่สึนามิเหรอ รับ quest ไว้ ขอทดลองหน่อยดิว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียววะ เอาทำไม skill ไม่ออก ออกกดผิด โอ้แรงอยู่นะ ทำไปเล่นนะ skill แรงนะ skill V คืออะไร อ๋อสึนามินะ ไม่นี่สึนามิเงา <laughs> มันไม่ได้เป็นคลื่นสั่นนะ มันเป็นคลื่นหัวหมานะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้กระบอง drop เห็นไหมอัตราการ drop 25% มันบอกแล้วนะ แล้ว skill X เมื่อกี้นี่มันหัวหมา คลื่นหัวหมากระแทกก่อนเนี่ย <laughs> ก็โอเคนะ skill V นี่กวาดหมดนี่ได้ปะ อุ้ยได้นะ ทำไปเล่นไปกวาดมอนได้นะ เอาไปหาพวก obby สำหรับเอาไว้ก็ได้อย่าได้อยู่แหละ skill มันกวาดดีจริงๆเลย กวาดมันกวาดพื้นเลย skill แรงใช้ได้นะ สมแล้วที่เป็น ผล ที่ ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะ น่าจะเรียกว่าดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ผลต่อมาที่ดีเป็นอันดับรองก็คือผล Among Us Awake นั่นเองนะครับ ก็ใครอยากลองมาหาก็มาหาได้นะครับ ก็สุ่มไม่ยาก สุ่มไปสักประมาณ 10 ครั้ง 10 ครั้งน่าจะออก1ผลนะ 10 ถึง 20 ครั้งออก1ผลไม่ยาก ก็แค่2 ล้าน 5กับ3ละกับ5ล้านแค่นั้นเอง ไม่2 ล้าน 5ก็3ละก็5ล้านนะครับ พูดติดติดขัดขัด <laughs> ก็คือ 10 ถึง 20 ครั้งนะ drop ถ้าเกิดโชคดีแบบผมประมาณ5 ครั้งนะครับ 5 ครั้ง drop ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็จะ 5 ครั้ง drop เนาะ มันก็ไม่ได้ drop ยากขนาดนั้นนะ ไม่ได้ออกยาก โอเคนะครับ ก็แค่มารีวิวผลใหม่ล่าสุดกับเกาะใหม่นะ แล้วก็ อุปกรณ์ใหม่วิธีหานิดๆหน่อยๆนะ ส่วน obby สำหรับ awake ผลนะ Among Us ก็จุดเดิมเลยนะครับ ก็จุดที่อยู่เมื่อกี้นะเกาะ awake เดียวกันกับเกาะผลน้ำแข็งผลไฟนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย